บริษัท Triple Two จำกัด ร่วมกับ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ แบรนด์ซุปไก่สกัด โฟโมสแคลซิเม็กซ์ เครื่องวัดความดันโลหิตอัตโนมัติออมรอน Isuzu D-Max Gold Series Smooth E พี ที ที บี ไฟว์ Plus ภูมิใจเสนอ
สวัสดีครับคุณผู้ชม ไม่
ติ๊กติ๊กเป็นไรติ๊กเป็นไรเป็นไรเป็นไรอะ
ถึง ถึงเช้า
อะไรถึงเช้า
เดิน
เดินจากไหน
ขาขามันหมดแรง อยู่ดีๆมันหมดแรงไปเลย
แล้ว
ไม่รู้เป็นไร
แล้ว เป็นอะไรเหรอเดินขารู้สึกไหมรู้สึกไหม
ไม่รู้ ก็รู้สึกนะแต่มันช้าช้า
มัน
ช้าช้าแล้วหมดแรง
ยกแกว่งยกแกว่งนี้ได้ไหม
ยกแกว่งเหรอ ยกแกว่งเหรอดึงไว้ดีๆนะรู้เลยรู้ไม่ไหวอ่ะขาหมดแรงจริงโอ้ยไม่ไหว
เฮ้ย ไปหาหมอดีกว่าอาจจะเป็นหมอนรองกระดูก ไปทับเส้นประสาทก็ได้ฮะ
เฮ้ย ไม่หมอนจะไปลองกระดูกไหมหมอนจะลองหัวดิหัวมันเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่มันมันอยู่ตรงนี้ที่กระดูกสันหลังเนี่ย
ฮะ เอาเหรอ
หมอนรองกระดูกเนี่ยมันก็บอกว่าไปทับเส้นประสาทนี่เฮ้ยไม่รู้จะเป็นอัมพาตได้เปล่านะ
เฮ้ยบ้า
อัมพาตเอ้าไม่ไม่เปี้ยแล้วเหรอ
เอามาพาดเลย โอ้ยสงสัยไปหาหมอกันดีกว่า
ไปคุยกับหมอเออว่าตรวจเตอซะหน่อย
เออ เออเช็คให้หน่อยหมอนหมอนรองกระดูกเหรอ
เออ เออใช่ปะปะปะ
แต่หมอนมันรองหัวนะ
เอาละครับท่านผู้ชม รายการตะลุยโรงหมอวันนี้ จะพาท่านผู้ชมมาคุยกับคุณหมอถึงเรื่อง โรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทกันนะครับ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นไปฟังจากคุณหมอกันเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับติ๊กครับ
สวัสดีครับคุณหมอครับสวัสดีครับ
นายแพทย์นันทเดช หิรัญยัติติ ศัลยแพทย์กระดูกและข้อ
โรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเลยเนี่ยครับคุณหมอฮะมันเป็นยังไงฮะ
ครับผม อ๋ออันดับแรกนะครับต้องรู้ก่อนว่ากายวิภาคของกระดูกเป็นยังไง
ครับ ครับครับครับ
นะครับ
อืม
ครับ
ปกติกระดูกหลังเนี่ยไม่ได้ตรงอย่างที่เราคิดนะครับอย่างดูภาพข้างจะเห็นแล้วว่ากระดูกเนี่ยโค้งเป็นแนวนี้
ครับ
โอ้ครับ
หรือดูกระดูกอันนี้นะครับ
ครับ
โอ้
ดูแนวตรงมันก็ตรงดีแล้วนะครับแต่ดูด้านข้างมันจะ
ฮะฮะ
จะโค้ง
โค้ง นะครับนอกจากนี้เรายังแบ่งกระดูกเป็นส่วนๆด้วยนะครับคือกระดูกคอเนี่ยแบ่งเป็น
ครับครับ
หก เจ็ด ชิ้นเจ็ดชิ้นนะครับกระดูก
ครับ
นี่ขึ้นไปเลยจากนี้เป็นหัวกะโหลกแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเป็นหัวแล้วครับ ที่เราแบ่งเป็นเพราะว่ากระดูกคอเจ็ดนะครับกระดูกอกอีกสิบสองกระดูกเอวอีกห้ารวมถึงกระดูกไอ้ก้นกบนี่อีกหนึ่ง
ครับ
นะครับแบ่งทำไมเพราะว่าอย่างกระดูกช่วงอกเนี่ยนะครับ
ครับครับ
มันจะมีกระดูกซี่โครงอยู่มันก็จะยึดแน่นดีเปรียบแล้วเหมือนเราจับผ้าเช็ดหน้า
ฮะ ฮะ
แล้วลองเขย่า
ครับ
ผ้าเช็ดหน้าส่วนในมือก็จะไม่ขยับใช่ไหมครับแต่ส่วนคอข้างบนเนี่ยมันขยับ
ครับครับ มันต้องดึกเด็กเลยอ๋อครับครับครับ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเวลารถ รถกระแทกอะไรมีโอกาสที่คอบาดเจ็บจะสูงกว่า
อืม
ในขณะที่เอวส่วนล่างเนี่ยมันต้องรับน้ำหนักจากอวัยวะภายในทั้งหมดเพราะแรงกดก็จะเยอะขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะมีโอกาสเกิดหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเนี่ยก็จะไปเกิดที่เอวค่อนข้างเยอะ
ฮะ อืม อื
อื
นะครับ
ม
ม
ทีนี้กระดูกแต่ละปล้องของเราเนี่ยครับอยากให้ดูนี้นิดหนึ่ง
ฮะ ฮะ
มันก็จะประกอบไปด้วยตัวกระดูกนะครับหมอนรองกระดูก
อืม
แล้วก็ตัวกระดูก
อันนี้ใช่ไหมฮะที่เรียกว่าหมอนรอง
อ๋อหมอนรองกระดูกคืออันนี้
ใช่ครับใช่ครับ
กระดูกอ๋อ
แต่หมอนรองกระดูกเองจริงๆเนี่ยนะครับมันลักษณะมันจะเป็นนิ่มๆนะครับเนื่องจากว่าข้างในเนี่ยมันจะมีเจลอยู่นะครับหมอนรองกระดูกก็จะเป็นแบบนี้
ครับ
นะครับถ้าเกิดผมกด
อ๋ออ๋อเหมือนชกอัพเหมือนชกอัพ
ผมปล่อย ใช่ครับถ้าผมกดผมปล่อยมันก็เด้งขึ้น
อ๋อครับครับครับ
ครับ
ครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดมันเสื่อมปริมาณน้ำลดลงหรือหมอนรองกระดูก
ครับ
ครับ
ผมกดผมปล่อยมันก็อยู่แบบนี้
มันไม่มันไม่ขึ้น
มันก็
อ๋อ
มันไม่ขึ้นอ๋อมันเสื่อมมันเสื่อม
ไม่ขึ้นนะครับ ทีนี้ ใช่ครับกระดูกเองก็จะมีรูโบแบบนี้เพื่อที่จะให้ไขสันหลังวิ่งลงมาจากสมองนะครับผ่านนี้มันก็จะตกเป็นแบบนี้
ครับครับ ครับ
ถ้าผม
อันนี้คือเป็นตัวเส้นประสาทนี้ไหมฮะคุณหมอฮะ
ใช่ครับ แล้ววิ่งนี่คือเส้นประสาทที่ออกมา
ครับ
คราวนี้ก็จะไปเลี้ยงที่อวัยวะไหนขาตรงจุดไหนก็แล้วแต่ของมันจะไปครับ
อ๋อครับ
ทีนี้ถ้าผมเอียงภาพแบบนี้ให้ดูก่อน
ครับ
ครับ
ก็จะเห็นความสัมพันธ์ระหว่างหมอนรองกระดูกกับไขสันหลัง
ครับ
เส้นประสาทเวลาเราคนบอกว่าเป็น
ครับ
หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท
ทับเส้นประสาท
มันก็คือมักจะออกมาด้านข้างมากกว่านะครับทับข้างซ้ายข้างขวาก็แล้วแต่
อ๋อมันปลิ้นดิคุณหมอมัน
อ๋อเหรอ
มันปลิ้นออกมานะครับ
ปลิ้นอ๋อครับครับโอ้นี่ละเอียดดีจังเลยเออครับครับ
ครับ ถ้ามันออกมาเล็กน้อยโดนมากๆมันระเกณฑ์การระคายเคืองใช่ไหม
ครับ
ก็เป็นงานอักเสบ อาการแบบนี้เนี่ยการกินยาหรือการรักษาโดยการไม่ผ่าตัดเนี่ยก็มักจะหายไข้ดีขึ้น
อ๋อ ครับ
แต่ถ้าเกิดว่ามันถูกทับจะบี้แบน
ฮะ
ครับ
ครับอันนี้เป็นถูกหนีบแล้ว มันเหมือนโดนหยิกนะครับ
ครับ
จะไปกินยาไปทายาทำอะไรมันก็ไม่ดีขึ้น
ไม่หาย อืม
ก็มักจะลงเอยด้วยการผ่าตัด
อวัยวะที่เรียกว่าหมอนรองกระดูกนั้นจะอยู่ขั้นระหว่างกระดูกสันหลังแต่ละข้อ ทำหน้าที่คอยรับแรงกระแทกและช่วยให้เคลื่อนไหวสันหลังได้ดีนั่นเองครับ ส่วนด้านหลังของหมอนรองกระดูกก็จะมีไขสันหลังกับเส้นประสาทแตกแขนงออกมาอีกที ถ้ามองเป็นภาพตัดจากด้านบนก็จะเห็นเป็นแบบนี้ครับ และอาการปวดของเจ้าโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนี้ก็จะเกิดได้จากสองสาเหตุนะครับหนึ่งคือเจลที่อยู่ในหมอนรองกระดูกนั้นเกิดปูดออกมาโดนเส้นประสาททำให้เกิดการระคายเคืองหรืออักเสบขึ้นได้ แต่แบบนี้กินยาก็หายแล้วครับ ส่วนแบบที่สองนั้นเกิดจากหมอนรองกระดูกทั้งอันเคลื่อนมากดทับเส้นประสาทโดยตรง ทำให้เส้นประสาทตึงไม่สามารถยืดหยุ่นได้ ถ้าเป็นแบบนี้ก็อาจจะต้องผ่าตัดกันเลยแหละครับ
ครับ
อ่าคุณหมอฮะนอกจากที่ตัวหมอนรองกระดูกเองมันปลิ้นออกมาแล้วมันมีมันมีโอกาสอื่นไหมฮะที่จะที่จะเกิดอาการมาเบียดเส้นประสาทอย่างนี้
โดยทั่วไปนะครับพวกนี้จะเกิดจากกิจกรรม
ฮะ
นะครับถ้าเป็นในวัยที่หนุ่มสาวนะครับมักจะเกิดจากกีฬาที่
ฮะ ครับ
บางคนเกิดกีฬาพวกที่มีการกระเทือนในแนวตั้งนะครับ
ครับครับ
อย่างที่ผมบอกในวัยหนุ่มวัยสาวบางคนเล่นเจ็ตสกีนะครับเล่นสกีน้ำกระแทกน้ำนะครับ
อ๋อกระแทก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 อืมครับครับครับ
พอมาวัยไปทำงานนะครับก็เป็นจากการใช้งาน
ครับ
ยกของนะครับโดยที่ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เกิดการเกร็งมาก่อน
เฮ้ยคุณหมอฮะไอการยกของนี่มัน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 ไปกดทับได้ยังไงคุณหมอในเมื่อมันก้มอย่างนี้แล้วดึงขึ้นมา
โอ้
เราไม่ได้แบบว่าไปแบกแล้วกระแทกอย่างนี้ซะหน่อย
โอ้แค่ลำพังแค่เรายืนก็แย่แล้วนะครับมนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์อย่างเดียวที่เรายืนสองขาตลอดเวลา
ฮะ ครับตั้ง
ครับ
นะครับ
ตัวตั้งตรง
ใช่ครับเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าหมอนรองกระดูกของเราเนี่ยต้องรับกับแรงโน้มถ่วงตลอดเวลา
ฮะ
ครับ
อยู่แบบนี้ตลอด
ครับ
ฮะ
ในขณะที่สัตว์อื่นเนี่ยอยู่แบบนี้
ครับครับ
แรงโน้มถ่วงมาแนวนี้
ครับ
ไม่เกี่ยวข้องเลยกับการยุบแบบนี้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแค่ยืนก็แย่แล้ว
อืม ฮะ
ครับ
แต่ที่เราไม่ล้มเพราะเรามีกล้ามเนื้อหลังคอยดึงไว้ กับมีส่วนด้านหน้าของเท้ายันไว้
อ๋อ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราอ้วน
ฮะ ฮะนี่
ถ้ากล้ามเนื้อหลังอ่อนแรง
ครับ
นะครับเราก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะเกิดแบบนี้ขึ้น
อืม
อ๋อ
ใช่ไหมครับ
อย่างนี้แสดงว่าสามารถเป็นได้ทุกเพศทุกวัยสิไม่ต้องแก่อย่างเดียว
อ๋อได้ตลอดครับเพียงแต่ว่ากลุ่มอายุเนี่ยเนื่องจากว่าสัมพันธ์กับ activity กิจกรรมใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น
ฮะ
ครับ
ในคนกลุ่มอายุน้อยแล้วก็จะเป็นโอกาสจะเป็นมากดูน้ำหนักแล้วมากกว่าประกอบกับคนเราพอสูงอายุเพิ่มมากขึ้นด้วยด้วยด้วยวัยเนี่ยหมอนรองกระดูกมันก็จะเริ่มลดเกินสามสิบไปปุ๊บนะครับ
ครับ
น้ำในหมอนรองกระดูกมันจะเริ่มน้อยลงน้อยลง
อ่ามันก็ฟีบไปเองเออครับ
และแถมกิจกรรมเราก็น้อยลงด้วยใช่ไหมครับเราก็ไม่ได้โลดโผนจนทะยาน
ครับ
ฮะฮะ
แล้ว โอกาสที่มันจะทำให้เนื้อหมอนรองกระดูกปลิ้นออกมาก็จะน้อยลงก็จะกลายเป็นปัญหาอื่นของกระดูกหลังเพราะหลังไม่ได้มีแค่หมอนรองกระดูกนะ
ครับ
อืมคุณหมอฮะ อาการที่คุณหมอว่ามันมันลักษณะจะเป็นไงถึงจะพอบ่งบอกได้ว่าเอ๊ะเนี่ยเป็นหมอนรองกระดูก
ครับ
ทับเส้นประสาท
ก็มักจะมีอาการนำมาก่อนสิ่งสิ่งนำมาก่อนสิ่ง
ฮะ
ครับ
บอกเหตุอย่างเช่นว่า บังเอิญแล้วเกินไปก้มหยิบของ แล้วอีท่าไหนไม่รู้หรือบังเอิญนั่งรถแล้วก็กระเทือนนะครับเล่นกีฬาอยู่ดีวูบ
ครับ
แป๊บขึ้นมาเล่นกอล์ฟอยู่กำลังเวียงกำลังดูสวยๆเงยหน้าอุ้ยมันปวดหลัง
อืม
แล้วก็มีวิ่งลงขา
อ่า
แปลบแล้วรู้สึกวิ่งลงขาหมายว่าอาการปวดนั้นรู้สึกวิ่งลงขา
วิ่งลง ใช่ครับใช่ครับ
วิ่งลงขานี่ไม่ใช่ที่บริเวณผิวหนังแต่ว่าเป็นใกล้กระดูกหรืออะไรอย่างเงี้ยไหมฮะ
เอ่อบอกยากครับเพราะเนื่องจากไม่มีใครอธิบายความรู้สึกเนี่ยมันความรู้สึกลึกๆว่ามันวิ่งแป๊บลงขา
วิแฟลไปอ่า
เหมือนไฟช็อตบอกว่าเหมือนไฟช็อตดีกว่า
ฮะอ่าอ่าอ่า
นะครับเพราะว่า เหมือนไฟช็อตแล้วก็แป๊บลงขาไปครับคราวนี้เราก็มาดูทีว่าไอ้แป๊บเนี่ยถึงไหนเราจะถามว่าตรงช่วงไหนเหนือเข่าไหม
แป๊บลงขา
หรือต่ำกว่าเข่า
อืม
ครับ
ถึงเท้าไหม
ครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าเนี่ยโอ้โหถึงปลายเท้าเลย
ครับ
บางคนก็จะบอกว่ามีชาร่วมด้วยของบริเวณของเท้านะเนี่ยแตะไม่รู้สึกเลยบางคนก็จะมาหาแล้วด้วย
ฮะ
นี่ปวดลงแป๊บดังนั้นมาเนี่ยขาอ่อนแรง
อ่ามีโอกาสเป็นถึงแบบว่าเป็นอัมพาตไหมฮะ
ครับ อัมพาตเนี่ยนะครับต้องรู้ก่อนว่าปกติเนี่ยนะครับอัมพาตเราใช้กับเมื่อไขสันหลังถูกทำลายนะครับถึงมีบาดเจ็บ
ครับ ครับ
ไขสันหลังของเราเนี่ยจะวิ่งลงมาประมาณช่วงนี้เท่านั้น
ครับ
ครับ
นะครับในขณะที่หมอนรองกระดูกเส้นประสาทส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเกิดแถวปล้องนี้เราเรียกว่าปล้องที่สี่ต่อปล้องที่ห้าหรือปล้องที่ห้าต่อกับกระดูกก้นกบ
อ๋อ
ครับ
นะครับซึ่งเส้นประสาทแถวนี้เนี่ยเป็นเส้นประสาทที่ลงไปเลี้ยงส่วนของเท้า
อ๋อ อ่า
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น
อ่า
เราบอกได้เลยว่าถ้าคนไข้เป็นหมอนรองกระดูกแถวช่วงล่างๆเนี่ยนะครับต่อผ่าหรือไม่ผ่าอะไรก็ตามแต่ไม่มีปัญหาเรื่องของอัมพาตแน่นอน
อ๋อ
ต่อให้ไม่ผ่านะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าบอกว่าถ้าไม่ผ่าต้องเป็นอัมพาตแน่นอนไม่เกี่ยวกัน
ครับ
ไม่เกี่ยวกัน
ครับ
ไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวกับเรื่องอัมพาต
ไม่เกี่ยวครับบอกได้เลยว่าไม่เกี่ยวกัน
อืม
ครับครับ
นะครับ
คุณหมอฮะมีวิธีการตรวจได้ยังไงบ้างสมมติว่าผมผมจะรู้ได้ไงว่าเอ้ยผมเป็นเป็นเอ่อ น่าจะเป็นหมอนรองกระดูกเสื่อม
อ๋อเอาเลยครับ
เช็คหน่อยได้ไหมคุณหมออ๋ออ่าเชิญเลยมาไป
ได้ครับงั้นเดี๋ยวเชิญเลย
พักกันสักครู่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาชมกันต่อนะครับว่าคุณหมอจะมีวิธีการตรวจยังไงบ้างครู่เดียวครับ สนับสนุนโดยทุกๆเรื่องเราไม่ประนีประนอมเพื่อคุณภาพการรักษาโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ ดื่มแบรนด์ซุปไก่สกัดผสมตังกุยเป็นประจำ แคลซิเม็กซ์แคลเซียมสูงวิตามินเคสูงเพื่อกระดูกแข็งแรง
อ้าวมานี่เลยครับคุณหมอผมแล้วกัน
อ่าครับ รบกวนถอดเสื้อก่อนนะครับ
ถอดเสื้อนะครับถอดเสื้อ
ครับผม ครับ
ถอดเสื้อ
โอเคครับ
นี่นะ
ขอดูหลังนิดนึงนะครับอันดับแรกผมจะขอดูแนวกระดูกก่อน นะครับว่าเป็นยังไง
ครับ
ในกรณีที่มีการเจ็บเนี่ยบางครั้งมันสองข้างจะตึงไม่เท่ากัน นะครับอันนี้ถัดมาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเมื่อกี้ที่ชี้ดูปล้องปล้องสี่ปล้องห้านะครับ
ครับ
ครับ
อาการปวดมักอยู่ตำแหน่งนี้
ครับ
ใกล้กับแนวของเข็มขัด
ครับ
นะครับทีนี้ถ้าเกิดคนไข้บอกว่าเป็นปวดซ้ายปวดขวามากกว่าเนี่ย
กดไปนี่จะจะรู้เลยใช่ไหมครับว่าอ๋อโอเค
ใช่ครับ ถ้าเกิดบอกเนี่ยเลยตรงนี้เลยเนี่ยก็จะบอกว่าเป็นของข้อต่อข้างหลังแล้ว
ครับ
ครับทีนี้ถัดมาเนี่ยนะครับแอนหลังนิดนึงนะครับ
อืม
เจ็บไหมครับ
ไม่เจ็บครับ
โอเคก็จะพอยังบอกได้ว่าข้อต่อหลังนี้ยังดีอยู่
ครับ
นะครับเอียงซ้ายนะครับ
อืม
เจ็บไหมครับ
ไม่เจ็บ
ครับเอียงขวานะครับ อันนี้ผมเจตนากดไปที่ข้อต่อหลังโดยเฉพาะถ้าเกิดว่ากดเอียงซ้ายแล้วเจ็บทางด้านซ้ายนี่นะครับแสดงว่ามันมีการบาดเจ็บมันมีร่องรอยบาดแผลในข้อต่อนั้น
อ๋อ แปลว่า อืม
แต่ถ้าเกิดเอียงซ้ายไปเจ็บข้างขวาเนี่ยบอกให้รู้ว่าโอเคข้อต่อซ้ายดีนะแต่ข้างขวานี่อาจจะเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อหรือเรื่องของข้อต่อยืดถูกยืดให้เจ็บ นะครับ
อืม
นอนบนเตียงดีกว่าครับ
อืมนอน
อ่ะ
เมื่อกี้หมอผม
อะไร
นอนนอน
นอนครับนอนหงายครับนอนหงาย
ร้อน
แล้วรองเท้าถอด
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ไม่โอเค
ครับ ยกขาขึ้นก่อนนะครับช้าๆนะครับ แค่นี้เหรอครับ อ๋อโอเคครับ
ไม่ผมไม่ทราบว่าคุณหมอจะไป
อ๋อ นอนสบายๆครับนอนสบาย
นอนสบายๆคุณเก่งดิ
ยกขาขวา นะครับอันนี้ถือว่าดีนะครับถ้าเกิดว่ายกแล้วบอกว่าขึ้นมาแค่นี้แล้วไปต่อไม่ไหวนี่แสดง
อ่า
เสร็จเลย
ว่าเสร็จแล้วเส้นประสาทมันถูกระคายเคืองอยู่
อ๋อครับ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 
อ่านี่เลยปั๊บนี่คุณหมอ
นะครับ ครับ
อืมโชว์พาวอย่าง
คราวนี้ยกขาชง เช็คกล้ามเนื้อทีละข้างครับสู้กันยกขึ้นมาครับสู้กัน
สองข้าง
ดีครับกดมือหมอลงนะครับดีครับขาขวาครับ
อ๋อ ขาแข็งแรง
ครับลงมาครับ โอ้ดีมาก
พันได้ใช้ได้
เราก็จะเปรียบเทียบความแข็งแรงของขาแต่ละข้างติ๊กนี่
ครับ
แข็งแรง
ซ่อนซ่อนรูป
ซ่อนรูปครับใช่ครับโอ้โห
ซ่อนรูปนะครับจริงๆแข็งแรงกว่าที่เห็นเยอะเลย
แข็งแรงมากเพราะว่าตีกอล์ฟบ่อยครับคุณหมอฮะ
ไม่ไม่ไม่
ครับผมอัน
ครับ
ค่อยไม่ค่อยบ่อย
ตีนี่กอล์ฟลูกแตกหมดเลยคุณหมอ
เหรอครับ
ครับตีลูกวางแล้วตี แตก
<laughs> อย่างนี้ก็พอบอกได้ว่าลักษณะแบบนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยไม่เห็นมีการระคายเคืองของเส้นประสาทนะครับแต่ถ้าอยากให้เห็นภาพละเอียดเนี่ยเราไปทำ
ครับ อืม ครับ
เอ็ม อาร์ ไอ กัน
อ่า
เอ็ม ไอ อีกแล้ว
เอ็ม อาร์ ไอ เอ็มไอที่เข้าอุโมงค์
เอ็มไอ อีกแล้วเข้าโมงโอเคงั้นผมไปไปตรวจก่อนนะ
ไปครับ งั้นเดี๋ยวดู เอ็ม อาร์ ไอ แล้วเดี๋ยวกลับมาดูฟังผลกัน
โอ โอเคครับคุณหมอครับ
ครับผมครับแล้วเจอกันครับ
อ่า อ่า
หลังจากทำการตรวจเช็คในขั้นต้นกับคุณหมอเสร็จแล้ว คุณติ๊กกลิ่นสีของเราก็ขอไปตรวจละเอียดด้วยวิธี เอ็ม อาร์ ไอ อีกทีครับ
เอ่อไม่ทราบว่ามีอุบัติเหตุที่มีโลหะเข้าไปฝังอยู่ในร่างกายบ้างไหมคะ
มีฮะมีมีมีตรงขา
มีครับพี่ขาครับ
นานหรือยังคะ
ขา
สี่สิบกว่าปีแล้วครับ
ไม่ ไม่หมายถึง
ฮะ
ยี่สิบกว่าปี ยี่สิบกว่าปีฮะเส้น
เดี๋ยวเซ็นชื่อนะคะนี่นะคะ
ครับ
ตรงนี้ชื่อลายเซ็นนะคะ
อืม
เมื่อเจ้าหน้าที่ทำการซักประวัติเรียบร้อยแล้วก็จะพาคุณติ๊กไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อเตรียมตัวในการตรวจกันละครับ
โอเค
โอ
อ้ย่างนั้น
ท่านผู้ชมครับตรงนี้เดี๋ยวให้คุณติ๊กก็เข้าไปนะครับเพราะว่าห้อง เอ็ม อาร์ ไอ เราคงไม่ได้แล้วเดี๋ยวไปผมไปรอข้างนอกแล้วเดี๋ยวคุณติ๊กเขาก็เข้า เอ็ม อาร์ ไอ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่คุยกับคุณหมอเลยแล้วกันนะครับ
และในตอนนี้คุณติ๊กกลิ่นสีก็พร้อมทำการตรวจ เอ็ม อาร์ ไอ แล้วล่ะครับ ซึ่งการตรวจ เอ็ม อาร์ ไอ นั้นก็คือการถ่ายภาพอวัยวะภายในต่างๆด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแรงสูงนั่นเอง โดยคุณติ๊กจะต้องขึ้นไปนอนบนเครื่องนิ่งๆและใส่อุปกรณ์ที่ใช้อุดหูเอาไว้ด้วย เพราะขณะที่เครื่องกำลังทำการตรวจนั้น จะมีเสียงดังออกมาด้วยครับ เมื่อคุณติ๊กรับการตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วไปฟังผลจากคุณหมอกันล่ะครับ
เอาคุณหมอครับตรวจเรียบร้อยแล้วครับผมครับอ่า
เรียบร้อยครับ
มาอุ้ย
มาฟังผล
ครับ
ภาพมาแล้วนี่ไง
อุ้ยน่ากลัวเลยหมอ
เอ็มอาร์ไอน่ากลัวอะไรล่ะ
ผลมาแล้วนะครับ
ช่วงหน้ากลับมาฟังผลการตรวจ เอ็ม อาร์ ไอ ของคุณติ๊กพร้อมๆกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง แต่ตอนนี้พักสักครู่ก่อนครับ
ที่เห็นเนี่ยเป็นภาพทางด้านซ้าย
ครับผม
มองจากพุงด้านซ้ายอย่างนี้นะครับ
ครับ
อื
ครับ
ตรงนี้ที่เห็นนี่คือหมอนรองกระดูก
ม ครับ
ภาพหมอหมอลองกระดูก
นะครับ มาถึงแค่ตรงนี้ผมก็พอจะบอกได้แล้วว่าหมอนรองกระดูกคุณติ๊กเนี่ยมีน้ำ ในกรณีนี้สีขาวสีของน้ำสีแบบนี้
ครับครับ
ครับ
นะครับมีน้ำเนี่ยหมอนรองกระดูกได้ดีทุกปล้องเลย
ครับ
อืม
นะครับดีมากเลย
ครับ
นี่เป็นส่วนส่วนหางของเขานะครับ
เล่นกอล์ฟได้อีกนาน กระดูกก้นกบ
ไม่ใช่ว่าหางมัน
อ๋อกระดูกก้นกบกระดูก
กระดูกก้น
กระดูก
ก้นกบอืมครับครับ
กบกระดูกก้นกบ
หางมันแบบพวก
นะครับ
อืม
อย่างอื่นนะ
นะครับ
อืม
ลองมาดูของคนที่เป็นไหมครับ
โอ้ดีดีนี่เลยดูอันนี้เลย
อ๋อ โอ้ยนี่ของคนอื่นเลยนะหมอฮะ
ครับอันนี้ของคนอื่นนะครับ
อุ้ย
อันนี้ กลับมารูปเมื่อกี้ ลงนะ พอจะเห็นเลยบ้างไหมครับ
อืม
อ้าวสีขาวสีขาวในในหมอนรองกระดูก
ครับ
อืม
อย่างหนึ่งที่ต้องเห็นชัดเจนคืออันนี้เห็นแล้ว
อืม
เห็นไหมครับว่ามันย้วยออกมาผมย้อนกลับภาพ
ครับ
ย้วยมามาทับอันนี้เลย
ครับมันดันถุงมานะครับดันนะครับ
ครับครับ เนี่ยดูดิดูดิ
ครับ
อืมอืมครับครับ
เห็นไหมเนี่ย
นะครับเพราะฉะนั้น
อืม
รูปนี้ประโยชน์รูปนี้สำหรับผมก็คือว่าบอกว่าแนวเป็นยังไงเห็นนะว่าสามสี่อันล่างเนี่ยหมอนรองกระดูกเนี่ยเริ่มมีการสึกหรอเกิดขึ้น
ครับ
ครับครับ
นะครับ โดยเฉพาะปล้องสุดท้ายเนี่ย
ปลิ้นออกมา
ปลิ้นออกมาทีนี้
แล้วไปกดด้วย
ใช่ครับ
ครับ
เราก็จะใช้ดูในภาพ แนวแนวตัด
ขวางขวาง
ใช่ครับให้ความสนใจในจุดของนี้
ครับ
นะครับ ภาพจะตัดลงไปเรื่อยๆนะครับเวลาตัดไปเรื่อยๆเนี่ยเหมือนกับ เหมือนรูปนี้ เราจะตัดลงไปปล้องปล้องไปเรื่อยๆนะครับ พอลงไปเรื่อยๆนะครับ
อุ้ย
ฮะเบี้ยวเบี้ยว
เห็นไหมครับ เห็นไหมครับว่ามีอะไรดันถุงขึ้นมา
อืม
ฮะอ่าเบี้ยว
นี่ชิ้นใหญ่มากนะครับเพราะฉะนั้น
อืม อืม
จากภาพนี้เราก็จะบอกว่าปัญหานี่นะเกิดขึ้นที่ปล้องที่ แอล ห้า เราเรียกว่าปล้องที่ห้า
อืม
กับ
ครับ
ฮะ
กระดูก
ครับครับ
กระดูก แอล เอส หนึ่ง
ครับ
ซึ่งหมายถึงกระดูกก้นกบนะครับเพราะฉะนั้นการรักษาเนี่ยเราก็จะเน้นเป็นจุดนี้ นะครับเราไม่ได้ไปเห็น
อืมครับ
หมออันนี้อันนี้ปวดไปถึงไหนครับเนี่ยขา
ตรงไหนก็ไปผ่าตรงนั้น อันนี้ถึงเท้าเลยครับ
จนถึง เท้าเลยนะฮะ
อันนี้ถึงเท้าเลยเห็นอย่างนี้ก็ไม่ใช่ว่าเราต้องลงเอยด้วยการผ่าตัดนะครับแต่ผ่าตัดเนี่ยจะเป็นวิธีสุดท้ายเสมอ ในการรักษานะครับ
ครับ
ครับ
ก่อนจะถึงวิธีผ่าตัดเนี่ยมันยังมีวิธีอื่นอีกเยอะๆเยอะแยะ
กินยาฉีดยาเงี้ยฮะ
นะครับ เริ่มจากง่ายๆก่อนนอนพัก
อืม
นะครับถัดมาอาจจะกินยาแก้ปวดธรรมดา
ครับ
ถ้ามันดีขึ้นแสดงว่าไอการระคายเคืองเนี่ยมันหมอนรองกระดูกเนี่ยมันไม่เยอะเพียงแค่ระคายเคืองนิดหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นกินยาลดการอักเสบก็อาจจะช่วยได้นะครับการพักก็จะช่วยได้
อ๋อ ไม่แล้วเรามีวิธีทำให้มันกลับเข้าไปไหมคุณหมอ
ไม่ครับไม่ครับพวกนี้ไปแล้ว
ต้องผ่าตัดอย่างเดียว
พวกนี้ไปแล้วไปเลย
อ๋อเหรอครับ
นะครับเพราะมัน
อ๋อ
มันแตกมันแห้งแขนงเลยนะครับมันร่วงไป
อ๋อ
นอกจากนี้ในรายที่กินยาไม่ดีขึ้นนะครับเราก็จะทำการอาจจะมีการทำกายภาพร่วมด้วย
ฮะ
โอ้ได้ความรู้เลยวันนี้
เอานี้ นะเกี่ยวกับเรื่องของหมอนรองกระดูกนะฮะหลายๆคนก็บอกว่าเออมันเป็นโรคของคนสูงอายุแต่จริงๆกลับกันเลยนะ
ครับ มาคุยกับหมอแล้วคุณหมอบอกไม่ใช่เลยกลับกันเลย
คนที่มีกิจกรรมเยอะๆนะเล่น active โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวก extreme ทั้งหลาย
เอ็กซ์ มันแรง
นะฮะ อืมเล่นกระแทกจักรยานภูเสือภูเขานะ
กระแทก โอเคครับ
อ่ะโอเควันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะฮะคุณหมอนะฮะคุณหมอนันทเดชหิรัญยทิติครับขอบพระคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยินดีครับยินดีครับ
ครับ เอาละครับก็เดี๋ยววันนี้เราก็ต้องล่ำลากันแค่นี้
เฮ้ยกิ๊กกิ๊กโอ้โห สบายแล้วไม่ต้องห่วงแล้วเดี๋ยวนี้เราดูนี่
หมอนรองกระดูกหายแล้วเหรอ
นี่ หายแล้วเราใช้ไม้รองขาเป็นไงโอ้โหเดินนี่เป็นไง
เฮ้ย เฮ้ย ขาไม่เปี้ยแล้วดิ
ไม่เปี้ยเลยขาที่แข็งแรงดึงตึงเลย
สบายเลย สบายเลยครับท่านผู้ชม
อ่าสบายแล้วอย่างนี้
เอาวันนี้ลาไปก่อนนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวเราไปหาเพื่อนก่อนเดี๋ยวเราไปไปเดี๋ยวกันเจอนะอ่า
อะไร อะไร อ่า
เฮ้ยสบายวิ่งเร็วด้วยเฮ้ยชอบชอบ
ไปกันใหญ่แล้ว ต้องไปหาหมอสมองเนี่ยถึงจะดีเนี่ย